FC ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะ วันนี้แม่น้องดาจะพาไปตามแม่วาด แม่วาดงวดที่แล้วให้776ผลออกมาเลขออกมาเป็น67แม่วาดให้ฝันต่องวดแล้วนะคะไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ก่อนจะไปกดติดตามช่องแม่น้องดาพาโชคด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นจังใดโชคดีบ่ผีมาบอกเลขพี่น้องเอ้ยข้อมูลอยู่พุ่นเนาะ
<laughs>
เดี๋ยวเราไปข้อมูลจังหน่อยสัมภาษณ์ทะ
จ้า
อย่ามาบอกเลข
แม่น้องระดาสัมภาษณ์
พี่มาบอกเลข3ตัว
6677 เด้อเนาะ
6
677
677มันก็เข้า67เนาะจ้ะเนาะ
อ่า เข้า67
แม่วาดอันไหนบ่จ้ะ
มันอันเนาะคนหลายเนาะคนซื้อหลายมันเลขดังเลขดัง
อ๋อซื้อบ่ได้บ่จ้ะ อ๋อมันเลขดังบ่จ้ะ
ดัง
เออ
ดังหลายมันเขาผู้นั้นผู้นี้เลข
จ้ะแต่ว่าบ้านแม่เนาะบ้านแม่น้องดาบ่ได้จ้ะซื้อได้
เจ้ามือเขาบ่กล้าขาย หาแม่ลัดดา
ซื้อได้ไหมจ้ะ
แม่นซื้อได้
จ้ะ
โหเขาอันมาหุ่นมาหอนเฮาเนาะ
แม่นจ้ะอยู่บ้านว่า
เฮาก็เลยเฉยแล้วเฮานึกว่ามันสิวัน
ก็เจ้าสิอันอีกอัน90 60ไหมจ้ะ
อืม
667นี่ซื้อได้สบายเลยเห็นบ่
อืมว่าหั่นน่ะ
จ้ะ
อืม
แถวนั้นก็บ่ถือแต่เสาหัวไหมจ้ะเขาเจ้าว่า
แม่นแม่นเนาะ
จ้ะ
บ่ถือแต่เสาหัว
แม่โชคดีบ่จ้ะ67
ฮะ
เจ้าโชคดีบ่67
โอ้ถือ50บาท
อ๋อเดี๋ยวพอได้น้ำปูน้ำปลาเนาะแม่เนาะ FC ก็สิบ่ถูกนำบ่
ก็ พอได้ค่าอันน้ำมัน
ก็ได้ค่าน้ำมันรถบ่จ้ะ
<laughs> ได้อันค่าอันน้ำมัน
จ้ะ
เนี่ยค่ะแนวทางแม่วาดงวดที่ผ่านมาเป็นแบบนี้นะคะผีบอกเลขนะคะผีมาบอกเลขนะคะ677นะคะเฮาโตเฮาก็เลยตัดให้6777นะคะอายุคนที่ตายพี่สาวของแฟนเพิ่นอายุ53ปีเฮาก็
นั่น
หมุนอีกรอบนึงคือ776นะคะผลปรากฏว่า เข้า67ตรงๆนะคะแล้วเลขปู่ศิลานี่690นะคะ ก็มี FC เพิ่นโอนค่ากับข้าวค่าน้ำค่าไฟมาซอยแม่วาดนะคะก็บ่หลายท่านดอกค่ะ คุณเพชรเกาหลี200บาทนะคะคุณลำไย คุณลำไพนะคะคุณลำไพ200คุณนภา200คุณ ดุสิตา300เป็นเงิน900บาทให้ 1,000 ไปเลย
ขอบคุณค่ะ
เอกอวยพรให้
ให้โชคมันหมานเด้อค่ะเด้องวดสิมา
FC แน่แม่ เอาให้โชคให้มานงวดสิมา
ให้ถูกอีก
มีเลขหรือบ่จ้าเด้
ฝันแล้วบ่แม่
ฝันว่าเอารถไปตำดากเขาแล้วเมื่อคืนวาน
ตำดาไฟ
ตำดากรถ
รถส้นรถ
รถชนรถ
รถกระบะรถชนรถ
อ๋อจ้ะบ่
วานไป
ขับ
ตำดาก
วานตำดาคนเนาะโอ้ย
ไปมันหลับใน
บ่ตำดากคน
อันขับไปหลับในไหม
จ้ะ
หลับในก็ซน
ในฝันรับใน
ในฝันไปกับลูกสาว
นึกว่ารับจริงๆ
หลับในซนดากเขาเลยทะเบียนรถเขาขาดครึ่ง
เขาบ่ด่าคักเปล่าปะโท
อืม
บ่แล้ว
ในฝัน
บัดนี้รถเจ้าของหมุนเอเละ
อื
แม่รถไปส้นเพิ่นรถ
ม
แม่น
เจ้าของมุน
แม่น
เอา
ทะเบียนรถเขานั่นรถเขาบ่หมุนแต่ทะเบียนรถเขาขาด
อ๋อจ้ะจ้ะ
รถไม่เป็นไรแต่ทะเบียนขาดครึ่ง
แม่น ขาดครึ่งหนึ่ง
รถคันนั้น
รถคันนั้น
แม่ แล้วรถแม่ทะเบียนเป็นหยังบ่แม่เอาข้างหน้าข้างหลังส้น
มัน ทะเบียนรถเจ้าของบ่เป็นหยังมีแต่อัน
นายุบ
มีแต่อันนั้นบางคนหลุดลงมา บ่ได้ไปเลี้ยวเบิ่งทะเบียนรถ
ข้างหน้ายุบแม
แม่น
่
หน้ายบ
ได้โทรมาเนาะ
ไผบ่โทรมา
ฝันเป็นเรื่องเป็นราวจำได้คักเนาะ
อืม
เอาเด้อค่ะเพิ่นรับโทรศัพท์
จักเบอร์ไผ
อันฝันแต่มื้อใดแม่
เมื่อวานนี่
อ๋อฝันขึ้นบ้านนี่
ฝันเมื่อวานเวลาเท่าใดค่ะเป็นแต่เป็นโชคเป็นลาภบ่เวลาเท่าใด
อันคันฝันน่ะฝันแจ้งเลยแหล้ว
เราสิแกล้ง
ฝันแจ้งเราสิแจ้ง
จำทะเบียนรถได้บ่
จำได้อยู่มันขาดครึ่งมันอันนี้สิจำบ่ได้
อืม
บ่อันรถคันนี้คันที่เฮาชนนี่คนบ้านเดียวกันบ่
อันคนทางอื่น
อ๋อทะเบียนหยังแม่ทะเบียนคันที่โดนชนน่ะ
ทะเบียนมันเป็น4986
4986
แม่นมันขาดครึ่งเลยนี่
อ๋อมันเลยขาดครึ่ง
อ๋อมันขาดเครื่องเป็นสอนทอน
อ๋อมันก็เป็นสองท่อน
ขาดครึ่ง
ถ้ามันขาดลงมามันเป็นอันทอนหนึ่งเป็น49จังซี่บ่หนู
จ้ะ
สิเขียนเป็นประโยคนะทอนหนึ่งเป็น86จังซี่บ่
อืม
แม่นมันขาด
อืม
เอาบ่แม่นเพิ่นย้านเฮาบ่ตัดติ
อืม
ทะเบียนรถ เลขรถเนาะเลขรถคันที่โดนชนเนาะ
อืม
ขาดเครื่องเลย เลขรถ ขาด โดนชนเดี๋ยวสิเขียน
มื้อแลงน่ะจะเอาเลขเสี่ยงอยู่มันเป็นวันศีลเนาะ
เอาไปเสี่ยงเบิ่งเนาะจ้ะ จ้ะ
คันเราเสี่ยงว่า อันฝันว่านั่นว่างวดก่อนฝันว่าล้างขี้เด็กน้อย
จ้ะ
อันเลขมาออกมันเข้า
แล้ว
เลข
รถแม่เด้ รถแม่ไปชนเพิ่น
รถแม่ 2 2417ทะเบียนรถน่ะ
2 4
17
1 1 7
17 2417บ่ขาดหน้าอัน
อันรถแม่ทะเบียนบ่ขาดบ่
แต่ บางคนรถนี่ยุบเลยบางคนรถ
อันนี้รถแม่วาด เว้าก็เว้าเด้อพี่น้อง
คันฝันว่ารถชนนี่ 24 นี่
แม่วาดนี่ฝันเกี่ยวกับรถยามใดมันมักจะออกหรือว่าชนจริงๆเนาะ
มันจะออก 24คันชนน่ะเลข 24
อืมสิมั่นใจ24เนาะจ้ะเนาะ
อันนี้รถแม่วาด
มันชอบออกไหมฝัน วันนี้เลี้ยวไปทะเบียนรถมัน
มันชนข้างหน้าเนาะ
ทั้งหลังไหมรถเขาจอดอยู่ไหมแล่นไปประจำเลย
บ่แม่นรถแม่นะเอาข้างหน้าไปชนเขา
แม่น
แม่เลยมัก24
แม่น24
ถ้าตัดนี่ก็สิตัด 24กับ17
คันฝันว่ารถชนนี่แฟนว่ามันจะชอบออก24
อ๋อแม่เลยสิเน้น 24แล้วรถเพิ่นแม่สิเน้นตัวใด
แม่นแม่น เน้นนี่แล้วนี่มันขาดครึ่ง
เน้น ตัว 86แม่นบ่
มันขาดครึ่งออก
เอาวงให้เลยพี่น้องด
อันู
เจ้าบ่กลับหัวนี่บ่เนี่ย
ตัวนี้มันเด่นตัวนี้มันเด่นออกตัวนี้มันติดกับรถเขา
กลับหัวบ่นี่เป็น89บ่นี่กลับไว้บ่กัน 89กันไว้บ่
อืม อืม 6กับ9มันตัวเดียวกันเด้จ้ะ กันไว้กันตาย
กัน 89เนาะ
อืม
เห็นบ่ที่จริงสิบ่ค่อยอยากให้เลข FC หลายเพราะว่า เพิ่นซื้อเพิ่นเสียเงินหลายเดะ
แม่นๆจ้ะ
เพิ่นลงทุนหลาย
ลงทุน
ลงทุน
เฮา
หลาย
หลาย
อยากให้น้อย
เหลียโตนเหลียโตน
แม่น
ๆหาบ่ถูกก็เหลือตนเพิ่นแค่บ่อยากไปขายของเนาะย้าน
อันคือกันแม่ แม่นห่าบ่ถูก เพราะว่าบอกเลขบ่ถูกหลายงวดแล้วเราก็
บ่ถูก
อันนี้เนาะ
ค่ะค่ะ
เราก็คิดนำเนาะจ้ะเนาะ
อันนนทยามาขอเลขนำก็
เว้าหยอกกันเนาะ
ต้องให้เว้าหยอกกัน
เว้าหยอกกันว่าเลขบ่ถูกมาหยังบ่ให้แล้วบ่ให้แล้วเว้าหยอกกันนะคะ FC บางคนน่ะว่าแม่วาดหวงเลขไม่ต้องไปแล้วแอดแม่วาดไม่
บ่หวงเลขจักเที่ย
แต่เว้าหยอกกันเนาะบางคนบ่เข้าใจ
แม่นเว้าหยอกนนทยาซื่อๆนะนนทยาเพิ่น
สรุปพี่น้อง
ให้เพิ่นยิ้มหัวซื่อ
แนวทางของแม่วาดนะคะแม่วาด ฝันว่ารถแม่วาดเพิ่นฝันว่าเพิ่นขับรถไปเพิ่นหลับในไปชนรถเขาเจ้าทะเบียนขาดเครื่องนะคะรถที่คันโดนชนเป็นทะเบียน 49 86ขาดครึ่งเป็น2ท่อนนะ
อือฮึ
ท่อนหนึ่งเป็น49ท่อนหนึ่งเป็น86เข้ากับตัดให้เลยแต่แม่วาดว่ามั่นใจท่อนที่2คือ86นะคะตัวกันคือ 89เลขรถแม่วาด
เพราะว่าอันมัน เด่นออก
เป็นทะเบียนเต็มๆ2417นะคะเพิ่นบอกว่าบ่ได้ขาดเครื่องนะคะรถเพิ่นบ่ได้ขาดทะเบียนบ่ขาดแต่ว่าข้างหน้ายุบบางคนข้างหน้ายุบเพิ่นบอกว่ารถคันนี้ถ้าฝันเกี่ยวมันจะออก24มันจะบ่ออก17สรุปว่าแม่วาดเน้น24กับ86ได้สลากกินแบ่งจักใบแล้ว
บ่
ยัง
มันได้
ยังทันขายอ่ะ
บ่ทันไปซื้อฝันเมื่อคืน
อื
บ่ทันไปซื้อไสบ่ทันไปไสอยู่
ม บ่
งวดนั้นก็นั่น67ก็ซื้อลอตเตอรี่67มัน <laughs> ออกทั้งเทิงเนาะ
อืมเอาคืน
อันออกทางล่างก็สิได้อยู่67นั่นลอตเตอรี่น่ะ เนาะคันไปออกทางบน
มันบ่แน่เด้ว่ามันสิออกจั่งใดเนาะ
เลขมีที่มาว่า67ตัวเดียวเด้อข้างล่างบ่ต้องขึ้นบนหนูเลยว่า
เอาแล้วเลขอัน
ไปเอาข้างบนแหน่ก็บ่เอาเดิ
จ้ะ
นี่นั่นถ่ายกล้องอยู่บ่
ทายตัวบ้านได้แล้วอยู่บ่แล้วเลขผีอันผีมาบอก
หนูสิเว้าหาเพิ่น
อืม
677แล้วแม่ได้ซื้อบ่ ได้ค่ากับข้าวบ่
ได้677ลอตเตอรี่แต่บ่ได้แต่บ่ถือมันไปออกลอตเตอรี่มันบ่ออกลอตเตอรี่67นั่นข้างล่างมันลอตเตอรี่มันขึ้นทางเทิงเนาะ
อืมจ้ะจ้ะมันออกข้างล่าง
บ่แม่นแม่บ่ได้ซื้อเอกชนไว้บ่
บ่
ใต้ดิน
อัน โอ้ยเลขมันอั้นไปขอเขาได้50บาทอยู่
ได้น้อย
บัดนี้ บัดนี้เพิ่นว่า อันแม่ค้าอั่นเพิ่นสิเบิ่งเดะแม่ค้าขายเสื้อผ้า
ค่ะ
หนูบอกให้ขึ้นทางเทิงแหน่เพิ่นซื้อข้างล่าง800บอกให้ขึ้นทางเทิงแหน่ ขึ้นบนจัก500ก็ยังดีเลาก็บ่ซื้อ
เลยบ่ได้จ้อย
ล่างอย่างเดียวล่างอย่าง
อืม
โอ้
เดียวเลาว่า
จ้ะ
เพิ่นซื้อแต่6 7 800แม่
แม่นแม่น
เพิ่นบ่ให้เพิ่นได้เรียกออกมา
จักให้บ่ให้นี่ล่ะเว้าออกโทรทัศน์เพิ่นสิเห็นอยู่
ให้บ่ได้เบเพิ่นเด้อนี่คันสิเอาแบบนี้ซื้อได้จังได๋6
เนาะเสียดายแล้วเนาะ
7ล่าง 800ข้างบนบ่เอาจักบาท
แม่น
แม่นอย่าว่าบ่อย่าว่าหัวเราะเด้อ
มีอยู่เด้ FC หนูเนี่ยซื้อข้างล่าง6 7ล่าง 500 ข้างบน50บาทยังได้ทุนอยู่เด้เนาะ
งวดก่อนนั่น 11งวดก่อน 11 บอกให้ขึ้นบนแหน่บ่ขึ้นนี่ลงเห็นบ่เป็นได 11
อืมแม่นอยู่จ้ะ บน ล่างๆก็ ล่างสัก400บน200เนาะกันจ้ะ
ดวง เฮาสิให้เพิ่นเพิ่นบ่เอาจั่งซี้แหม
เพิ่นบ่เสียเฮาเนาะ
แม่นๆจ้ะ
บ่เชื่อเฮา
กันไว้จักหน่อยเด้อพี่น้องการ
บ่มีดวง
เพิ่นว่าเลขเพิ่นมาล่างอย่างเดียว
ซื้อการลงทุนนี่เนาะ
แม่น
เลขเพิ่นมาล่างอย่างเดียว
การลงทุนนี่มันต้องกันแน่เนาะ
จ้ะ
เพิ่นดีใจว่าเลขคือหนูแหมมื้อนั้น67เพิ่นเลยมาหา
จ้ะ
โอ๊ยเลขคือแม่วาดแท้ ฉันซื้อข้างล่างอย่างเดียวไม่ขึ้นบนปานนั้นว่าเพิ่นเว้าไทยเนาะเพิ่นขายเสื้อผ้า
จ้ะ จ้ะ
ได้ออกมาบ่ให้เพิ่นติว่า
เลขออกมาจักแล้วบ่ทันโทรมานี่
6 7 800ล่างอย่างเดียวข้างบนบาทเดียวก็บ่เอา
แม่น แม่สลบแล้วบ่จ้ะ <laughs> ขนาดแม่น้องดายังสลบเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็มาหัวเราะอีกเราเป็นคนอารมณ์ดี
จ้ะ จ้ะ
อารมณ์ดีแล้วเราก็ได้คืนสรุปพี่น้องในคลิปนี้นะคะแม่วาดฝันต่องวดฝันเราก่อนสิแกล้งฝันว่าขับรถหลับในไปส้นรถเขาเจ้ารถกระบะส้นคักส้นแน่ทะเบียนขาดเครื่องทะเบียนเต็มๆ
แม่ค้าขายเสื้อผ้า เลาถูกอยู่
8 4986 นะคะ ขาดครึ่งเป็น2ท่อนท่อนหนึ่งเป็น49ท่อนหนึ่งเป็น86ตัดให้พร้อมนะคะตัวกันคือ89นะคะ รถแม่วาดทะเบียนเต็มๆเป็น2417นะคะเพิ่นบอกว่าถ้าเพิ่นฝันเกี่ยวรถเพิ่นนะข้างหน้านี่มันบางคนยุบนะคะเพิ่นบอกว่าฝันเกี่ยวรถกับของยามใดมันชอบออก24ในคลิปนี้จะเน้น24กับ86นะคะตัวกัน89เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลขอบคุณแม่วาดหลายๆเด้อค่ะมาแบ่งปันให้ FC โชคดีแนวทางของแม่วาดนะคะ
เห็นบ่งวดก่อน